ใฝ่ฝันมานานแล้วว่าจะมีหุ่นจำลองของตัวเองนะครับ ไม่ใช่คนดังด้วยคงไม่มีใครทำให้ ซื้อเองแม่งแล้วก็คือตกก็คือแตก
ตกก็แตก
สี่ล้านนะครับ ถ้าทำเท่าตัวคนจริง
ใช่เหมือนจริงๆอ่ะ
ถ่ายแค่เนี้ย ผมนึกว่าจะแบบถ่ายแบบใช้เวลานาน
ไม่ค่ะ
มาแล้วนะครับอืมเหมือนเลย เหมือนเลยนะครับเขาทำดีมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวลองกลับไปเอาเข็มจิ้มดู เจ็บแขนเหมือนกันไหม อ่าวันนี้นะครับเราจะมาทำหุ่นจำลองของตัวเองกันนะครับ เมื่อก่อนนี้เราเดินเที่ยว Madamtusso นะครับจะมีหุ่นขี้ผึ้งเงี้ยวันนี้ผมเพิ่งเจอร้านที่สามารถทำหุ่นของเราได้นะครับเนี่ยลองดูเหมือนเป๊ะ ใฝ่ฝันมานานแล้วว่าจะมีหุ่นจำลองของตัวเองนะครับ ไม่ใช่คนดังด้วยคงไม่มีใครทำให้ซื้อเองแม่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้มาสั่งทำหุ่นหน่อยครับมันเป็นมีไซส์ไหนอะไรยังไงบ้างพี่
ครับ ได้ ก็ มันมีตั้งแต่เริ่มต้นสี่สิบสอง สี่พันสองสิบเซนแล้วก็สูงสุดก็สามสิบห้าเซน
อ๋อแล้วคืออันนี้มันต้องเราต้องซื้อฐานเพิ่มด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฐานนี้ประมาณเท่าไหร่
ก็เริ่มต้นสองพันหนึ่งครับ
อ๋อสองพันหนึ่งใช่ไหมครับเอ่อพี่ผมถามหน่อยว่าไอ้อย่างเงี้ยวัสดุมัน
ครับ ครับ มัน
มันเป็นยังไงครับ
เป็นผงยิปซัมครับ
อ๋อเป็นผงยิปซัมใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็คือตกก็คือแตก
ตกก็แตก
อ่า
มันเชิงคล้ายๆกับเซรามิกอ่ะตกลงมา
อ๋อเหมือนเซรามิกตกแตกขอขอจับได้ไหมไหนๆจะสั่งอยู่แล้ว
ประมาณนั้น ครับ ได้ครับได้ครับ
โอ้ เป็นยิปซัมนะครับ
ครับ
เป็นผงยิปซัม อย่างนี้คือกี่วันได้พี่
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์ก็มารับเลยเนาะ
ครับมารับงานเลยครับ
โอเคโอ้ยมีหมาแล้วอย่างนี้ถ่ายยังไงนะหมา
หมาก็เริ่มต้นอยู่ที่สองพันหนึ่งเหมือนกัน
สวยมากเลยนะครับ
ครับ
แต่อันนี้คือสีมันไม่ค่อยสดป่ะต้องมีวิธีทำให้สีมันสดเพิ่มไหม
มีมีปรับสีให้ได้ครับ
เราเลือกเองได้เลย
ใช่ครับ
อ๋อเจ๋งเลยเออพี่อันนี้คือเพิ่งเปิดเลยใช่ไหมครับผมเพิ่งเห็นก็ผมชอบนะมันดูแบบเจ๋งดีอะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เหมือนหุ่นขี้ผึ้งเลย
ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือเปิดมานานยังครับ
ก็เปิดมาเดือนธันวา
แล้วคือสามารถทำตัวใหญ่กว่านี้ใหญ่ใหญ่กว่าไซส์ส่วนนี้ได้ไหมสมมติสั่งพิเศษอะไรเงี้ย
ก็ ก็มันมีเป็นแบบซิลิโคนแบบนี้เป็นตัวใหญ่ไปเลยแบบคนจริงๆใช่ครับเหมือนคนจริงๆเลยอันนี้
อ๋อเท่าคนจริงเลยเหรอ อ๋อเท่าไหร่สี่ล้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
สี่ล้านนะครับถ้าทำเท่าตัวคนจริง
ใช่เหมือนจริงๆอ่ะ
อืมสี่ล้านเลยเหรอพี่เป็นซิลิโคนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้แต่เห็นไอ้นี่นึกถึงไอ้นี่ไม่ใช่แบบมีคนไปสั่งไปทำไสยศาสตร์นะตุ๊กตาวูดูเอาเข็มทิ่มแล้วเจ็บตามตัว
อ่า อ่า ใช่ใช่
ใช่ไหมเดี๋ยว ผมเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวเข้าไปถ่ายแล้วนะครับน่ากลัวไหมพี่ห้องถ่าย
ใช่ครับ ไม่น่ากลัวเลย แป๊บเดียว
อ๋อเสียว
ใช้เวลานิดเดียว
อ๋อแป๊บเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูแล้วมันเหมือนจะนาน
ใช่ครับ
แต่จริงๆแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
โอเคเดี๋ยวเข้าไปถ่ายเลยดีกว่า
Okay.
ใช่ครับ
ครับไป
โอเคครับ
เข้าไปถ่าย โอ้ตู้เป็นอย่างนี้เลยนะครับแม่งเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอยู่ห้องกาลเวลา นะ แล้วคืออย่างนี้คือเขาถ่ายนี่คือกล้องเขาคือถ่ายเราทุกมุมเลยใช่ไหมครับ
ได้ทุกมุมเลยครับหกสิบหกตัว
ใช่ค่ะ
อ๋อกล้องทั้งหมดหกสิบหกตัว
ลูกค้าหันหน้ามาทางนี้นะคะ
ใช่ครับ
ก็คือหันหน้าทางนี้
แล้วนี่คือจุดศูนย์กลาง กลางก็คือ
แล้วผมต้องมองมองโอ้ย
มองมองมองตัวหนังสือสีแดงเลยครับ
อ๋อตัวหนังสือโอเคได้
ถ้ายืนให้ให้ให้จุดศูนย์กลางมันจะอยู่ระหว่าง
ให้ให้ ให้หลักระหว่าง ใช่ตรงนี้ค่ะค่ะโอเค
อ่า นั่นแหละ
จะโพสท่าไหนยังไงก็ได้อะไรยังไงก็ได้แต่ว่าขอแนะนำขอแนะนำอย่าให้มือห่างให้มือกระชิดไว้
อืม ท่าไหนดีอะ คือให้อยู่ในวงนี้
ใช่ค่ะหมายถึงว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่าให้อย่าให้มือมีอย่างนี้ คืออาจจะเป็นกำอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะ
กอดอก ได้หมดใช่ไหม
เอามือใส่กระเป๋าอย่างนี้
ได้ได้หมดครับ
แล้วพวกรายละเอียดพวก
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นาฬิกานาฬิกามันจะออกมาหมดไหม
เหมือนค่ะ
เหมือนเหมือนได้หมดเลยครับ
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวเราถ่ายกันนะครับแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วไปคุยกันต่อ
อ่าครับครับ
โพสท่าตามสบายนะคะ
ถ่ายแค่เนี้ยผมนึกว่าจะแบบถ่ายแบบใช้เวลานาน
ไม่ค่ะคือเขาจะเก็บหมดเลยหกสิบหกตัวทั้งหน้า
ไม่ได้
อ๋อ
ทั้งรอบกายหมดเก็บหมดเลย
โอเค
เชิญลูกค้าดูด้านนี้ได้เลยนะ
ถ้าว่าไม่พอใจก็ถ่ายใหม่
อ่าเดี๋ยวมาดู
อ่า
รูปครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวขอภาพโหลดแป๊บนึง
คือผมอันเนี้ยหน้ามันเงยไปอ่ะ
อ่า ถ่ายใหม่ได้ครับ
ขอแบบไม่ต้องมองได้ไหมเพราะอันนี้มันเหมือนกับแบบเงยหน้า
อ่า ใช่ครับเดี๋ยวให้มันโหลด
โอเค ถ่ายใหม่นะครับ
เต็มก่อน
เมื่อกี้มันเร็วมากเลยถ่ายปุ๊บเดียวจบผมเห็นกล้องเยอะนะผมนึกว่าแบบถ่ายรัวๆๆๆๆต้องใช้เวลานึกว่าเก็บทีละมุม
Nope.
ครับ โอ้ย อันนี้แหละ ได้ละ
อ่าโอเคอยู่
ได้ได้ได้เลยครับ
โอเค
สวยครับแรม
เชิญลูกค้ากรอกรายละเอียดเลยครับ
ได้ครับพอถ่าย
จะทางนี้ค่ะ
ถ่ายเสร็จแล้วเขาก็ให้เรามากรอกรายละเอียดนะครับ
Two weeks later.
โอ้ยในที่สุดก็ถึงเวลานะครับผมจะได้มารับของแล้วหุ่นจำลองตัวผมนะครับรอมานานสิบสี่วันดูตอนมาถ่ายนี่หน้าเกลี้ยงฮะตอนนี้นี่หนวดเคราเฟิร์มเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเอาของดีกว่า ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่านะครับใบรับของที่แม่บ้านทิ้งไปแล้วด้วยไป ถึงหน้าร้านแล้วนะครับเข้าไปเอาของกันดีกว่า สวัสดีครับมารับโมเดลครับ แต่ทำใบหายไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่มี message มาแล้วเมื่อวาน
จ้ะ
ได้เนาะ
ได้ค่ะได้
Okay.
ครับ
แป๊บนึงเจอนั่งก่อนค่ะ
ได้ครับผม อ่าต้องรอสวัสดีครับ ได้แล้วใช่ไหมครับเมื่อวานมีข้อความมาแล้ว มาลองดูตื่นเต้นอยากเห็นตัวเองแย่แล้ว อ่ะเดินไปดู
ให้ชมมา
โอ้ มาแล้วนะครับหืมเหมือนเลย เหมือนเลยนะครับเขาทำดีมากเลยเนี่ย ขอดูรายละเอียด texture รอยยับกางเกง
ใช่
เสื้อเสื้อ ซี อาร์ เซเว่น ด้วย ใช่ในกงนาฬิกา ได้อยู่เลยนะครับ เหมือนไหมเหมือนไหม แล้วฐานนี่คือยังไงครับมัน
ฐานก็
ไม่เห็นประกอบมาเลย
อ่าใช่ใช่น้องก็วางไว้แบบนี้
อ๋อมันไม่ได้ติดกันมาให้เหรอ
อ่าไม่ได้ติดจ้ะ
ยัง น้องต้องไปติดเองเพราะว่าพี่
น่ะ มันจะอยู่ลักษณะนั้น
พี่จะเอากาวใส่ตรงนี้ไปนะ
อ๋อ
คือหมายถึงว่าไม่ต้องติดหมดเอาไว้วันหลังเผื่อว่ากาวมันเสื่อมแล้วก็ติดได้
เนี่ยเอาไปวางแล้วก็
อ๋อ
เนี่ยเอาไปวางแล้วก็
นี่พี่จะติดตรงนี้ไว้สี่ชิ้น
จับไปแบบนี้
เป็นกาวสองหน้าครับ
ไม่ไม่มันเป็นกาว
เปล่ามันเป็นกาวของมันเลย
มันไม่ติดด้วยน่ะ
แล้วถ้าสมมติกาวผมเสื่อมผมมาเอาใหม่ได้ไหม
ได้ครับ
ได้จ้ะ แหกมานะ
เนี่ยมันก็แค่แปะไว้
มันแค่แปะไว้เฉยๆ
แปะที่รองเท้าน่ะแล้วก็วางบนฐาน นั่นแหละวางแปะ
พี่ใช้นิดเดียวเองเราใช้แล้วมันจะไว้เหมือนเดิมเราจะติดได้
อ๋อ มันหมากฝรั่งเนี่ยครับ
ใช่ใช่
มันคล้ายๆหมากฝรั่งแต่ไม่ใช่หมากฝรั่ง
โอเค ได้ผมเอากลับไปติด
นั่นแหละติดใต้รองเท้านั่นแหละ
เนี่ยพี่ติดไว้ได้เห็นไหม
อืม
ติดไว้แล้วถ้าว่าไม่พอก็น้องก็ไปติดเอาอีก
ถ้าไม่โปรถ้าให้แน่นก็แปะเพิ่มลงไป
โอเค อืม อ่ะข้างหลังดูรายละเอียดข้างหลังก็ยังมี เนี่ย มีทุกอย่างครบเลยนะครับ เป๊ะเลย เดี๋ยวลองกลับไปเอาเข็มจิ้มดูเจ็บแขนเหมือนกันไหม ปรากฏยังไม่ถึงบ้านนะทำตกแตกก่อน แต่ตัวใหญ่เหมือนนะ
ครับ แต่ถ้าลูกค้าจะปริ้นเพิ่มไฟล์เดิมอ่ะลดสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
หมายถึงว่า
จ้ะแต่ต้องการจะ size print size ใหม่อ่ะ
ก๊อปปี้เขาเรียกก๊อปปี้
ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ใช่ครับ
ละเอียดมากดูดิขนาดเนี่ย ข้างหลังรองเท้าอ่ะยังมีแบบไอ้นี่เลย Nike Air Force One เนี่ย เห็นไหมมีตรงนี้มาด้วย แต่ชอบรอยยับกางเกงมากเลย ดูแบบ
detail มันชัดเจ๋ว
ชัดแจ๋วเลยครับเป็นเรซินนะครับตกแตก ตอนถ่ายไม่มีตอนมาทำยังไม่มีหนวดเลยให้หนวดขึ้นเต็มละ ผมยาวด้วยสิบสี่วันได้เนาะ
สิบสี่วันครับ
สวยงามนะครับ อ่ะนะครับได้เชยชมแบบชัดๆแล้วนะครับถูกใจผมมากเลยนะครับดูเราดูรายละเอียดเนี่ยพวก รอยเฟดกางเกงเนี่ยแม่งเขาทำละเอียดมากเลยนะครับแล้วดูข้างหลัง เป๊ะมีเห็นไหมข้างหลังเสื้อก็มีไอ้ตรงปลายเขาเรียกว่าอะไรอะตรงข้อเท้าก็มี ตรงแบบติ่งรองเท้าอ่ะครบเลยนะครับแล้วดูหน้าดิเหมือนผมไหม เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ถ้าจะติอย่างเดียวคือสีมันซีดไปนิดนึงแต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะ detail ทุกอย่างมันโอเคมันเป็นเรซินก็เข้าใจได้นะครับตกแตกนะครับห้ามทำตกเด็ดขาดถือว่าโอเคสนองนี้ตัวเองไป หมื่นหกพัน นะครับตัวเท่านี้ก็ถ้าใครอยากได้หรือสนใจก็ลองมาดูที่ The Street นะครับตรงชั้นสี่นะครับชั้นเดียวกับชั้นอาหารข้างบนอยู่ตรงริมๆเลยใกล้ๆกับพวกของเล่นเด็กนะครับลองไปหาดูได้นะครับ ส่วนตัว happy สุดยอดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะถ้าใครชอบนะครับไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า